หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดเต้าหู้ไข่ มีเห็ดสด มีพริกหยวกพริกหวาน มีหมู มีไข่ มีต้นหอม แต่เครื่องปรุงอยู่ในครัวเจ้า ไป เฮาไปทำกั๋นเนาะ ผัดเต้าหู้ไข่เจ้า น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ชอบใผชอบมันเจ้า น้ำมันน่ะ น้ำมันชอบใผชอบมัน อีกอะ จะใส่เยอะ จะใส่น้อยแล้วแต่ ผัดเต้าหู้ไข่ใส่หมูเนาะ ครั้งนี้เนาะ อันนี้เครื่องเปิ้นเจ้า เป๋นกระปุกเนาะ เปิ้นจะทำขายโดยเฉพาะ เอาใส่อันเต้าหู้นี่นะเจ้า ผัดเต้าหู้ไข่ค่ะ ใส่เห็ดตวยเนาะ ใส่เห็ดสด พริกหยวก พริกหวาน เอาเห็ดสดลงก่อนเนาะ เห็ดมันนานสุก มานะเจ้า ใผชอบกิ๋นเนาะ ใผชอบกิ๋นเต้าหู้ไข่เจ้า ผัดเต้าหู้ เต้าหู้ เห็ดนี่ แล้วแต่ชอบเนาะ มีเห็ดหยังก็ใส่เจ้า บางคนบ่ชอบกิ๋นเห็ดก็เอาอัน พวกหัวหอมอะหยังใส่ก็ได้ ป้าดาวตอกไข่ ครั้งนี้ใส่ทั้งหมูทั้งไข่เลย เอาเต้าหู้ใส่ เอาพริกหยวกพริกหวานใส่เลย พริกหยวกพริกหวานนี่ป้าดาวใจ๊แบบเม็ดน้อย เม็ดคล้ายๆ พริกอัน พริกหนุ่มพริกหยังเนี่ยเจ้า แต่มันเป๋นพริกบ่เผ็ดเนาะ ไข่ใส่เจ้า ไข่ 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 ป้าดาวขออันเอาซีอิ๊วขาวใส่นิดนึ่งเนาะ ใส่ต๋อนนี้ ซอสหอยเจ้านิดนึ่ง คนเจ้า หื้อไข่มันด้างเนาะ ถ้าใผบ่อยากใส่หมู ใส่แต่ไข่ก็ได้เจ้า เจ้า รอไข่ด้างเนี่ย ไข่ขาวอะเจ้า ถ้ามันบ่ด้างนะมันบ่ลำอะ <laughs> ไข่ขาว ไข่ขาวอีกอะ ผัดเต้าหู้ไข่ค่ะ ตักราดข้าวสวยเจ้า อร่อย อาหารญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นบ่ก็ผัดขายแล้วเจ้า ต๋ามร้าน แต่ป้าดาวบ่ซื้อสักเตื้อ มันแพง เคยซื้อประมาณครั้งนึ่ง หลายเดือนมาละ ต้นๆ ปี๋แล้วก็หา ซื้อมาหื้อป้าป้าเปิ้นกิ๋นเนาะ ต๋อนนี้ผงชูรสถ้าจะอยากจะใส่ก็ใส่ต๋อนนี้เจ้า เสร็จเรียบร้อยเจ้า เอาต้นหอมก็โรยเนาะ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดเต้าหู้ไข่ ทำกั๋นดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ